สมบัติอันต่อมานะคะของกรดอะมิโนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในส่วนต่อมาก็คือ สมบัติในการเกิดปฏิกิริยากับหมู่อะมิโน นะคะนอกจากจะแสดงความเป็นเบสแล้วเนี่ยหมู่อะมิโนยังสามารถที่จะทำปฏิกิริยานะคะกับสาร นะคะในการทดสอบเชิงคุณภาพได้ เพราะว่าเวลาที่เราทดสอบหาพันธะเพปไทด์แล้วเนี่ยนะคะถ้ามันทำปฏิกิริยากับคอปเปอร์ซัลเฟตในด่างแล้วเกิดเป็นสารประกอบสีม่วงเราบอกตัวเองได้แล้วว่าสารของเรามีพันธะเพปไทด์อยู่ เราสามารถที่จะตรวจยืนยันต่ออีกได้ว่าพันธะเพปไทด์ที่เชื่อมระหว่างโมเลกุลของหน่วยโครงสร้างเนี่ยใช่กรดอะมิโนไหมถ้าเป็นกรดอะมิโนในโครงสร้างของกรดอะมิโนเขาจะมีหมู่ที่สำคัญก็คือหมู่อะมิโนถูกไหมคะอ่ะเขาจะมีหมู่อะมิโนอยู่ในโครงสร้างของเขาเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทดสอบหาหมู่นะคะแอลฟาอะมิโนในโครงสร้างของกรดอะมิโนได้นะคะโดยเราจะเอาสารที่ชื่อว่านินไฮดินเนี่ยค่ะลงไปทำปฏิกิริยา นะคะนินไฮดินนะคะก็จะเกิดปฏิกิริยานะคะโดยมีการสูญเสียนะคะในส่วนของนะคะ หมู่นี้ของเขาไป นะคะก็คือสูญเสียออกซิเจนไปนะคะเสร็จแล้วค่ะนินไฮดินนะคะเมื่อเกิดปฏิกิริยาถูก reduce ไปแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะไปกระตุ้นนินไฮดินที่มีอยู่ในหลอดทดลองของเราโมเลกุลต่อไปนะคะแล้วส่งผลทำให้หมู่อะมิโนที่อยู่ในโครงสร้างของกรดอะมิโนนี่ค่ะนะคะถูกตัดออกมาก่อนในรูปของแอมโมเนีย เสร็จแล้วนินไฮดินเห็นไหมคะที่เปลี่ยนมาอยู่ในรูป reduce สองโมเลกุลเห็นไหมคะจะมาทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนของหมู่อะมิโนที่ถูกตัดออกมาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนตรงนี้ส่งผลทำให้เกิดการฟอร์มสีมาให้เราเห็นค่ะนะคะเราจะพบเห็นเขาก็คือมีสีม่วง ถ้าหมู่อะมิโนที่อยู่ในโครงสร้างของกรดอะมิโนนั้นนะคะเขาอยู่ในสายโปรตีนความอิสระของเขาจะน้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นออกเป็นสีม่วงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นะคะหมู่อะมิโนเขาอยู่ในรูปกรดอะมิโนอิสระ นะคะเราก็จะพบเห็นการเกิดปฏิกิริยากับนินไฮดินจะออกเป็นสีออกน้ำเงินก็คือมันจะมีความเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นม่วงหรือน้ำเงินก็แล้วแต่ค่ะแสดงให้รู้ว่าในโครงสร้างของสารเหล่านั้นนะคะมีหมู่ในโครงสร้างก็คือหมู่อะมิโนอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะเอามาทดสอบนะคะกรดอะมิโนเบื้องต้นได้ว่านะคะสารของเราเนี้ยนะคะมีกรดอะมิโนอยู่หรือไม่มีนั่นเองนะคะอ่าถ้ามีหมู่อะมิโนอยู่ก็แสดงว่าในโครงสร้างมีกรดอะมิโน แล้วกรดอะมิโนจะอยู่แบบสร้างพันธะเพปไทด์หรือไม่อยู่ก็ต้องย้อนกลับไปดูในการทดสอบในปฏิกิริยาไบยูเลตเพราะฉะนั้นเวลาทดสอบเราก็จะนำสารของเราเนี่ยค่ะมาใส่ลงในหลอดทดลองเสร็จแล้วเอาไปทำอะไร เติมนินไฮดรินค่ะ พอเติมเสร็จก็เอาไปต้มต้องต้มก่อนนะคะถึงจะเห็นผลการทดลองนะคะพอต้มเสร็จออกมาสังเกตเห็นไหมมันจะเห็นผลเกิดขึ้นสองแบบแบบนี้ถ้าสารไม่มีหมู่อะมิโนในโครงสร้างเขาจะไม่สามารถทำปฏิกิริยากับนินไฮดรินได้เพราะฉะนั้นในหลอดทดลองก็จะไม่มีการเปลี่ยนสีค่ะมันก็จะเป็นสารละลายใสไม่มีสีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นะคะ โครงสร้างของสารมีหมู่นะคะที่เราเรียกว่าหมู่อะมิโนอยู่ในโครงสร้างนี่ค่ะเห็นไหมเขาจะทำปฏิกิริยากับสารที่ชื่อว่านินไฮดรินได้ถ้าเขาทำปฏิกิริยาเสร็จเห็นไหมเขาจะออกมาให้เราเห็นเป็นสารสีม่วงเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่านะคะสารของเราเนี่ยนะคะมีหมู่อะมิโนในโครงสร้างไหมถ้ามีก็แสดงว่าเขาอยู่ในโครงสร้างของกรดอะมิโน แล้วกรดอะมิโนถ้าอยู่แบบสร้างพันธะเพปไทด์ก็แสดงว่าสารที่เราสกัดได้เป็นโปรตีน แต่ถ้าเราพบหมู่อะมิโนแต่ สารนั้นไม่ได้เชื่อมพันธะเพปไทด์ก็แสดงว่าสารที่เราสกัดได้เป็นอะไรคะกรดอะมิโนอิสระ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะได้คำตอบด้วยว่าสารของเราที่เราทดสอบเนี่ยเป็นโปรตีนหรือว่าเป็นกรดอะมิโนแต่มันต้องใช้ผลการทดลองทั้งหมดสองการทดสอบในการยืนยันถึงจะยืนยันได้ว่าสารของเราใช่กรดอะมิโนหรือเป็นโปรตีนนั่นเองนะคะ มาดูสมบัติอีกอันหนึ่งเมื่อกี้เกิดกับหมู่คาร์บอกซิลิกแล้วเกิดกับหมู่อะมิโนแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งที่นะคะจะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้นะคะก็คือส่วนของ side chain ของกรดอะมิโนค่ะซึ่ง side chain ของกรดอะมิโนพวกไหนที่จะเกิดปฏิกิริยานะคะก็คือพวกที่มีลักษณะคาร์บอนต่อวงค่ะ เห็นไหมคะพวกนี้เขาจะมี side chain ของเขาค่ะ อ่า side chain มีวงเกิดขึ้นนะคะพวกนี้จะสามารถทำปฏิกิริยานะคะกับกรดไนตริกเข้มข้นได้เราก็จะเอากรดไนตริกไปทำปฏิกิริยาค่ะนะคะเขาก็จะเกิดปฏิกิริยากับกรดไนตริกทำให้เราเห็นออกมาเป็นสารที่มีสีเหลืองเกิดขึ้นนะคะ แล้วเมื่อคุณเอาไปเติมด่างเช่นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะคุณก็จะพบเห็นสารของคุณนั้นมีสีส้มเกิดขึ้นนะคะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นตัวนี้ค่ะเราจะใช้ในการทดสอบหาว่ากรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนที่มีกรดอะมิโนเป็นองค์ประกอบนั้นมีกรดอะมิโนจำพวกที่ side chain เขามีวงอะโรมาติกไหมซึ่งก็จะมีอยู่สามตัวใช่ไหมคะฟีนิลอะลานีนไทโรซีนและก็ทริปโทแพน นะคะเราสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่าไอ้สายโปรตีนเส้นนี้ของเราเนี่ยนะคะประกอบด้วยกรดอะมิโนพวกนี้อยู่ไหม ส่วนจะมีพวกอื่นไหมเราก็จะมีวิธีการทดสอบต่อนะคะแต่อันนี้เราหาพวกที่หมู่ R เขามีวงนะคะก็จะมีสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสารของเราใส่ในหลอดทดลองค่ะนะคะเราก็เอาไปเติมกรดไนตริกเข้มข้นแล้วเอาไปต้มพอต้มคุณจะสังเกตในหลอดของคุณค่ะมันจะเกิดสีเหลืองเกิดขึ้น นะคะ เสร็จแล้วคุณก็เอาไปเติมด่างก็คือหยดแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ลงไปค่ะพอเราหยดแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ลงไปเห็นไหมสารของเราก็จะออกเป็นสีส้มเพราะฉะนั้นในหลอดของคุณเห็นไหมคะก็จะออกเป็นสีเหลืองเวลาโดนกรดไนตริกแล้วก็ออกเป็นสีส้มๆเวลาเขาเจอกับแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ถ้าคุณเห็นผลเชิงบวกแบบนี้เกิดขึ้นคุณก็บอกได้เลยว่าโปรตีนที่คุณทดสอบมานะคะในปฏิกิริยาไบยูเลตและก็ปฏิกิริยานินไฮดรินคุณบอกตัวเองได้แล้วว่าเขาคือโปรตีนสารที่คุณสกัดได้เนี่ยคือโปรตีนคุณยังบอกต่อได้ด้วยว่าสารของคุณเนี่ยนะคะเป็นโปรตีนซึ่งมีกรดอะมิโนจำพวกที่ side chain เขามีวงอะโรมาติกเป็นองค์ประกอบได้ด้วยแต่ถ้าคุณทดสอบไปแล้วไม่เห็นสารสีเหลืองไม่เกิดสีส้มเมื่อเติมด่างบอกได้เลยว่าเป็นไงคะ โปรตีนเส้นนี้นะคะมีกรดอะมิโนจำพวกนี้อยู่ไหม ไม่มี หรือกรดอะมิโนอิสระคุณทดสอบแล้วว่าสารที่คุณทดสอบที่คุณสกัดออกมาได้เป็นกรดอะมิโนอิสระนะคุณอยากรู้ว่ามันใช่ฟีนิลอะลานีนไหมใช่ไทโรซีนไหมซึ่งพวกนี้เขาจะมีวงพอคุณทดสอบโอเคไม่เกิดสีเหลืองในด่างเออในกรด ในด่างก็ไม่เห็นเป็นสีส้มก็บอกได้เลยว่ากรดอะมิโนที่คุณหามาได้ไม่ใช่พวกนี้แน่นอนเป็นพวกไหนก็วิเคราะห์ต่อโอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนะคะตรวจสมบัติของตัวโปรตีนหรือกรดอะมิโนได้โดยการทดสอบเหล่านี้นะคะอ่ะนะคะเรื่องสุดท้ายเอาไว้ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของการจัดโครงรูปของโปรตีน เวลาที่คุณสร้างโปรตีนขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะคุณสร้างโปรตีนขึ้นมาแล้ว คุณได้สายโพลีเพปไทด์ที่เกิดจากกรดอะมิโนเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วแต่พอจะไปทำหน้าที่คุณจะส่งโปรตีนตัวนี้ไปที่อวัยวะเป้าหมายตามที่เซลล์คุณต้องการร่างกายคุณต้องการเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะโปรตีนจะต้องจัดโครงรูปตามโครงรูปที่เขาจะทำงาน นะคะเพราะฉะนั้นพอเขามาจัดโครงรูปถ้าจัดได้เขาก็ทำหน้าที่ได้ แต่ถ้าจัดไม่ได้อาจจะเกิดความผิดปกติที่กรดอะมิโนไม่ถูกต้องนะคะหรือไม่สามารถสร้างแรงยึดตัวนี้ได้จัดโครงรูปไม่ได้โปรตีนเส้นนั้นก็ทำงานไม่ได้ ถ้าทำงานไม่ได้นะคะเขาก็จะถูก detect แล้วก็ถูกกำจัดทิ้งไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนื้อหาส่วนสุดท้ายเราจะเอาไว้ต่อชั่วโมงหน้านะคะซึ่งก็จะเป็นการเฉลยใบงานข้อที่แปดเพราะฉะนั้น โครงรูปของโปรตีนมีทั้งหมดสี่ระดับด้วยกันที่เราพบเห็นในเซลล์สิ่งมีชีวิตเนาะมีโครงรูป primary นะคะโครงรูป secondary tertiary แล้วก็ quaternary นะคะสี่โครงรูปนี้เราจะพบโปรตีนที่อยู่ในเซลล์ของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าโปรตีนทุกตัวต้องจัดโครงรูปแบบนี้ไม่ใช่แล้วแต่เขาทำหน้าที่ค่ะเขาทำหน้าที่แบบไหนเป็นในเรื่องของโครงสร้างเขาก็จะมีโครงรูปอีกแบบหนึ่งทำหน้าที่นะคะอยู่ในเซลล์ก็จะมีโครงรูปอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นไปค้นเนื้อหาใส่ลงมานะคะเพราะฉะนั้นคราวหน้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของนะคะโปรตีนอาจารย์จะทิ้งเนื้อหาไว้ถึงส่วนนี้โอเคนะนะคะ